สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชัดแท้จริงแล้วแตงโมนิดาเป็นลูกใคร ดูดีๆ DNA อยู่ตรงหน้าเลย จากกรณีที่นายอัจฉริยะสงสัยว่าคุณแม่พนิดาเป็นแม่แท้ๆของแตงโมหรือไม่ แต่ว่าจากกระแสข่าวที่หลายคนสงสัยมาตั้งแต่ปี 2558 ทำให้ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณแม่แตงโมในปัจจุบัน ว่าสรุปแล้วนางพนิดาคือแม่ตัวจริงของแตงโมหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วจะเป็นนางไพรัตน์ชัยมงกุฎซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว ประจวบเหมาะกันพอดีกับที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ตั้งข้อสงสัยดังกล่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้มาช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่หมู่บ้านบ้านโพมูลตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พบกับนางศรีไพรชัยมงกุฎอายุ 49 ปีน้องสาวแท้ๆของนางไพรัตน์ชัยมงกุฎซึ่งเคยเป็นอดีตภรรยาของนายวิรศักดิ์สุวรรณพรพ่อของแตงโมนิดาในอดีต นางศรีไพรชัยมงกุฎเล่าว่าพี่สาวได้ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บและเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 54 ก่อนที่พี่สาวจะสิ้นใจพี่สาวร้องคร่ำครวญว่าอยากจะเจอลูกสาวที่จากกันมานานหลายสิบปีตั้งแต่ลูกสาวยังเล็กซึ่งได้ตั้งชื่อลูกสาวเอาไว้ว่านางสาววันวิสาสุวรรณพรหรือน้องแตงโมซึ่งพี่สาวเชื่อว่าคือแตงโมดารานักแสดงชื่อดัง นอกจากนี้ยังมีการได้นำภาพมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆระหว่างแตงโมภัทรธิดาพัชรวีระพงษ์และนางอรทัยลูกสาวของนางไพรัตน์ชัยมงกุฎซึ่งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้คือแตงโมลูกสาวของนางพนิดามีพ่อชื่อโสพลพัชรวีระพงษ์ทำงานโรงพิมพ์ตะวันออกซึ่งนางพนิดาเลี้ยงดูจนถึงอายุ 3 ขวบ ขณะที่แตงโมลูกสาวของนางไพรัตน์พ่อชื่อนายวีรศักดิ์อาชีพวิศวกรอยู่กับนางไพรัตน์จนถึงอายุ 4 ขวบหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2553 แตงโมเคยมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมกับควงคุณแม่ตัวจริงซึ่งก็คือนางพนิดาศิรยุทธโยธินพร้อมหลักฐานใบสูติบัตรของตนเองให้สื่อมวลชนได้ดูโดยในใบแจ้งเกิดนั้นระบุชื่อเด็กหญิงแตงโมพัชรวีระพงษ์เกิดวันพฤหัสบดีที่ 13 กันยายน 2527 เวลา 13:30 น.ที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรในใบเกิดแตงโมระบุชื่อมารดาคือนางพนิดาศิรยุทธโยธินอายุ 29 ปีขณะนั้น บิดาชื่อนายโสพลพัชรวีระพงษ์อายุ 39 ปีขณะนั้น โดยมีผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่นเขตพระโขนงเป็นนายทะเบียนผู้รับแจ้งเกิด รับแจ้งการเกิดวันที่ 21 กันยายน 2527 ก่อนดาราสาวจะเปลี่ยนชื่อจริงในภายหลัง อย่างไรก็ตามอย่างที่ทราบกันว่าแตงโมนิดาได้ผ่านการศัลยกรรมมาหลายครั้งเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆแต่ในอินสตาแกรมของดาราสาวยังมีภาพเก่าๆก่อนทำศัลยกรรมอยู่บ้าง
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ